แฟนเงียบหายไปไม่ตอบข้อความต้องทำยังไงดี ข้อหนึ่งทำใจร่มๆและมองโลกในแง่บวก ในกรณีที่แฟนคุณนะคะเขาเงียบหายไปเลยเขาไม่ตอบข้อความคุณเลยนะคะ อาจจะมีสาเหตุมาจากหลายสาเหตุ แต่สาเหตุหลักๆนะคะ สาเหตุแรกก็คือคุณสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรง แล้วเขาก็โกรธคุณ แล้วเขาก็ไม่ตอบข้อความคุณ แล้วก็เงียบหายไปเลยนะคะ สาเหตุที่สองอาจจะเกิดจากเขาต้องมีงานที่เร่งด่วนนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะตอบข้อความคุณ และสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่ไม่มีสัญญาอินเทอร์เน็ตนะคะทำให้เขาไม่สามารถที่จะติดต่อคุณได้ ดังนั้นนะคะ เมื่อแฟนไม่ตอบข้อความ ควรทำใจให้สบาย รีแลกซ์ผ่อนคลาย และมองโลกในแง่บวกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเขาว่าง เดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาเอง ข้อสองนะคะ เลิกเข้าไปดูแชทซ้ำๆ เข้าใจนะคะว่าเวลาที่คุณกังวลเรื่องแฟนเงียบหายไป แฟนไม่ตอบข้อความ แล้วคุณก็เข้าไปดูแชทที่คุณส่งไปหาเขาซ้ำๆ มันยิ่งจะทำให้คุณคิดมากแล้วก็ฟุ้งซ่านนะคะ และยิ่งทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเสียใจมากๆ ดังนั้นนะคะ หยุดดูข้อความที่คุณส่งไปหาเขา แล้วก็ทำ เอ่อ ทำอย่างอื่นนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผ่อนคลาย ข้อสามนะคะ เลิกส่งข้อความหาเขานะคะ บางคนนะคะ ยิ่งรู้ว่าแฟนไม่ตอบข้อความ ยิ่งส่งไปเป็นร้อยเป็นหลายร้อยข้อความนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณส่งข้อความในอารมณ์แบบนั้น คุณจะรู้สึกว่าคุณเสียใจคุณโมโหมากๆ คุณอาจจะพูดคำที่ไม่ดีคำที่รุนแรงออกไปอย่างเช่น เธอไม่รักฉันแล้วใช่ไหม ฉันทำอะไรผิด ทำไมเธอถึงทิ้งฉัน นู่นนี่นั่น และเมื่อแฟนคุณเขากลับมาดูข้อความนะคะ เขาคิดว่า อุ๊ย ทำไมผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ไม่รู้จักยับยั้งอารมณ์เลย หรือว่าไม่รู้จักการรอคอยเลย เขายิ่งจะไม่ตอบกลับข้อความหาคุณนะคะ และยิ่งจะเบื่อคุณ ดังนั้นหยุดส่งข้อความ รอให้เขาส่งข้อความกลับมาหาคุณเองจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ข้อสี่นะคะ หากิจกรรมทำนะคะ เวลาที่เราคิดมาก เราฟุ้งซ่านใช่ไหมคะ สิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายก็คือทำกิจกรรมอย่างอื่น อย่างเช่น อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ฟังเพลงที่เป็นเนื้อหาดีๆ หรือว่าเอ่อไปเจอเพื่อนก็ได้นะคะ เวลาที่คุณทำกิจกรรม คุณจะลืมเรื่องราวที่แฟนคุณไม่ติดต่อคุณ แล้วก็ไม่ส่งข้อความกลับมาหาคุณนะคะ ข้อห้านะคะ คุยกับครอบครัว ครอบครัวเนี่ยคือคนที่รักและปรารถนาดี หวังดีกับเรามากที่สุด เวลาที่คุณมีเรื่องกังวลใจคิดมากนะคะ เวลาที่คุณ คุณคุยกับครอบครัวเนี่ย เขาจะช่วยปลอบใจคุณให้คุณนะคะ อ่า อารมณ์ดีแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่ก็คือวิธีการที่ถ้าแฟนไม่ตอบข้อความ แฟนเงียบหายไปเนี่ย จะทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะเลิกอาการฟุ้งซ่าน เลิกการคิดมากได้นะคะ เราเอาวิธีการนี้ไปทำดูนะคะ